มุมกาแฟยามเช้าของน้าเล็กวันนี้ พามาดูบรรยากาศ สวนไม้มงคลของน้าเล็กหน่อยว่า เป็นยังไงบ้างหลังจากที่ได้ฝนไปนะ เริ่มเข้าสู่ฤดูฝนแล้วก็ ไม้ก็จะเริ่มสวยเริ่มงามฮะ คือได้น้ำกันเต็มที่นะ นี่ สวยๆทั้งนั้นเลย ดูใบเขียวเข้มเงี้ยถือว่าสุดยอดละ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้าเช้าวันอังคารก็ เห็นไหมสีชมพูสดชื่นเลย วันนี้พามาจิบกาแฟมุม ไม้มงคลนะ น้าเล็กมีเยอะจน บอกไม่ได้ว่ามันมี กี่ต้นนะ คือมีอย่างละหนึ่งอย่างละสอง บาง ชนิดก็ได้มาก็ขยายเป็น10เลย นะ เยอะแยะนะ นี่แหละ ความสุขของคนเรานะ อยู่กับสิ่งที่มันเป็นมงคลในยามเช้าเนี่ย มันสดชื่นนะ กลางคืนก็นอนหลับสบายเช้ามาก็โอ้โหได้เห็น บรรยากาศแบบนี้ มีความสุขฮะนะ ก็อยากจะแบ่งปันความสุขให้ แฟนคลับของน้าเล็กที่เข้ามาชมกันนะ คือบางอย่างเนี่ย เราไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรมากมายนะ ค่อยๆเลี้ยงค่อยๆใจเย็นๆไปเรื่อยๆนะ มีหนึ่งค่อยขยายให้เป็นสองเป็นสามเป็นสี่ไปเรื่อยๆนะ ได้ต้นเล็กๆมาก็ค่อยทนุถนอมให้โตนะพอโตขยายได้ก็ ค่อยขยายนะอย่าเพิ่งใจร้อน บางที หลายๆคนอยากได้เยอะก็ขยายตอนที่ ต้นเขายังไม่สมบูรณ์ นะ ก็ทำให้ ต้นไม้นั้นอาจจะเน่าตายได้ เนี่ย สำหรับน้าเล็กก็ เรียนรู้นะไปเรื่อยๆนะบางชนิดได้มาก็ ปักชำใบบ้างปักชำยอดบ้างนะปักชำต้นบ้าง หรือ บางชนิดก็เพาะเมล็ดไปนะแล้วแต่ บางต้นก็แยกเง่าแยกหน่อแยกกอไปเรื่อยๆ นี่แหละ ความสุขของคนเรา การได้ทำพวกนี้ในสิ่งที่เรารักเราชอบเนี่ย มัน ทำให้เรามีความสุขให้มีแรงขับในการทำนะ แต่ถ้า เราทำอะไรที่ ไม่อยากจะทำอ่ะ นะมันก็ทำให้เรา รู้สึกว่าเหมือนถูกบังคับ เชื่อไหม หลายคนเนี่ยอยากเป็นนายตัวเอง การที่เราบอกว่าอยากเป็นนายตัวเอง สั่งตัวเองสิครับ นะ สั่งตัวเองให้ทำโน่นทำนี่สั่งเข้าไป อยากได้อะไรก็สั่ง ใจอยากจะได้อะไรสั่งไปเลย นี่คือนายตัวเอง นะ แต่หลายๆคนเนี่ยบอกอยากเป็นนายตัวเองแต่ว่า ไม่เคยสั่งตัวเอง รอคนอื่นสั่งอย่างเดียวนะ ลองทบทวนดูฮะว่า เอ๊ะเราบอกอยากเป็นนายตัวเอง ไม่อยากให้ใครเป็นเจ้านายเรา ลองทบทวนดูว่าเราเคยสั่งตัวเองบ้างหรือเปล่า นะ ใจของเราเนี่ย มันอยากจะได้อันนั้น สั่งร่างกายให้เราทำ เนี่ยเหมือนน้าเล็กเนี่ยอยากเป็นนายตัวเอง อยากมีต้นไม้สวยๆสั่งตัวเองสั่งตัวเองลงไปบอกว่าให้ทำตรงนั้นหน่อยทำให้มันสวยหน่อยใส่ปุ๋ยหน่อย แยกหน่อแยกกอออกมาหน่อย นะ รดน้ำหน่อย นี่แหละ คือนายตัวเองแหละนะสั่งตัวเองได้ แต่ถ้า บอก อยากเป็นนายตัวเองแต่สั่งตัวเองไม่ได้ ไม่ต้องคิดฮะ หลายคนรอ คนอื่นมาสั่ง ตัวเองคิดอะไรไม่ได้คิดอะไรไม่ออก รอคนเขาบอกว่าอ้าว หุยตรงนี้มันรกนะ ทำความสะอาดหน่อยสิ ทั้งที่ตัวเราเองเราก็รู้นะว่าคำว่ารกคำว่าสกปรกอะไรเนี่ย แต่เราไม่เคยคิดไง รอคนอื่น รอคนที่มีตำแหน่งใหญ่กว่าเข้ามาสั่ง หรือการฝึกเป็นนายตัวเองในที่ทำงานก็เหมือนกัน เราดูสิว่า ในห้องของเราในโต๊ะทำงานของเรา มันมีอะไรที่ มีงานอะไรค้างคาสั่งตัวเองไปเลยฮะ อยาก ทำงานให้เสร็จ จัดการเลย นะทำเลยลงมือทำเลย นั่นคือนายตัวเองแหละแต่ถ้าเกิดว่าคุณนั่งแล้วก็ รอเจ้านายมาบอกว่าอ้าวทำไมไม่ทำนู่นอ้าวทำไมไม่ทำนี่ นั่น เรากลายเป็นลูกน้องเขาแล้ว แต่ถ้าเขาเดินมาแล้ว เขามองเห็นเราทำเนี่ยเขาไม่สั่งหรอกฮะนะเพราะเรา จัดการของเราเรียบร้อยแล้วนะ เขามีแต่ชื่นชมนะ นั่นแหละ คำว่านายตัวเอง ลองกลับไปทบทวนดูครับว่า เราเคยสั่งตัวเองบ้างหรือเปล่า ไปดูไม้มงคลกันดีกว่า ต้นแรกคือต้นพุทธนะน้าเล็กย้ายมานะย้ายมาไว้มุมนี้ เพราะว่าเอาไว้อีกมุมหนึ่งมันค่อนข้างอับและตัว พวก เพลี้ยมันลงเพลี้ยแป้งน้าเล็กตัดทิ้งหมดเลยฮะเนี่ย เพลี้ยแป้งลงก็ตัดทิ้งไม่ได้ใช้สารเคมี ดูฮะแตกยอดขึ้นมาใหม่สวยงามมากๆเลย นี่ต้นนี้ลิ้นมังกรแถบสีทองนะ เศรษฐีเรือนในเศรษฐีเรือนนอก ดูฮะ นี่ เจ้าค้างคาวดำ เห็นไหม อันนี้ กวักพระพรหมนะ กวักพระพรหมนี่ก็ขยายได้เยอะนะ นี่ เพียบเลยรอไม่นานเดี๋ยวคงเต็มแน่ๆ ส่วนตัวนี้ก็เป็นฟิโลนะ โมยาอิ ก็ขยาย ยอดมาโอ้โหนี่งามมากๆเลย ใส่เต็มตะกร้าเลยเนี่ยดูต้นสูงเป็นจะเป็นเม็ดแล้ว นี่ก็ถ่ายให้ชมเมื่อวาน นี่ก็เข้าพรรษานะ ต้นมังกรแดงนะ นี่ เจ้าค้างคาวดำตัวนี้กอใหญ่มากๆเลยได้กระถางใหญ่นะ อันนี้ เขาก็เลยแบบ เจริญเติบโตได้ดี เนี่ยดูสิฮะเจ้า แก้วหน้าม้าหรือว่าแก้วสารพัดนึกเนี่ย มันสวยมากๆเลย เห็นแล้วสะใจนะ เศรษฐีเรือนทองดูสิ วันมหาลาภ เศรษฐีเรือนกลาง ตัวนี้ออมทองกับออมนาค อันนี้กุหลาบหิน นกน้อยนำโชคใบด่าง ตัวนี้ เศรษฐีแสงจันทร์นะ โอ้โหดูฮะดูงามมากๆเลย เสน่ห์จันโกเมนดูฮะ ตรงนี้มีน้ำหยดด้วยโอ้โหมันน้าเล็กไม่เคยรดน้ำเลย <laughs> มีน้ำหยดมาจากข้างบน บนแฟลต กวักมรกตนะฮะ เศรษฐีสอดขอดทรัพย์นะเจ้า จงอาง เนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลยนะ เงินไหลมาอันนี้ มังกรแดง เยอะแยะเลยฮะนะไม้มงคลของน้าเล็กนี่มาตรงนี้ ว่านเพชรชหึงนี่เห็นไหม เนี่ยกำลังชำไว้อยู่4ต้นเนี่ย โอ้โห เห็นแล้วสะใจสะใจดูฮะนี่ เห็นไหมสวยมากๆเลย นี่ว่านทิพยเนตร ใบ ยาวเรียวสวยงามมากๆเลย ขาไก่ด่าง นี่ ตระกูลบอนสีนะเล็กก็ไม่ค่อย เก่งเท่าไหร่นะก็ปล่อยไปนะ นี่ กวักเงินกวักทองนะเนี่ย อันนี้ไม้เขาทิ้งแต่น้าเล็กเอามา เลี้ยงไว้เนี่ย สวยดีจริงๆเลย แล้วก็ อันนี้ พุดใบด่าง อันนี้ก็ ตัดกิ่งมาชำ ฟิโลทอง โหเดินรอบๆเนี่ยมีแต่ไม้มงคลทั้งนั้นเลยฮะ สวยงามฮะ ชื่นใจ เนี่ย อ่ะวันนี้ก็เนี่ยพามาจิบกาแฟแล้วก็เดินชมไม้มงคลในสวนน้าเล็กเนี่ยยังไม่ถึงครึ่งนะเนี่ยยังไม่ถึงครึ่ง <laughs> เวลามันถือว่าเยอะแล้วนะก็พอแค่นี้กันก่อน อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ